ค่ะกราบสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทั้งบ้านค่ะ ค่ะมานี่ก็มาพบกับเจคำสามตัวเต็งคือเก่าเนาะค่ะ มื่อนี้เจคำสามตัวเต็งก็เลยมาติดตามเรื่องราวความฝันกับลุงแปงเนาะค่ะ ค่ะลุงแปงเนี่ยเพิ่นฝันว่าได้ไปหาหมู่เนาะค่ะ แต่ว่าหมู่เพิ่นน่ะก็เป็นผีเพิ่นว่าเนาะค่ะเสี่ยวเพิ่นว่าเนาะค่ะ เสี่ยวเพิ่นก็ จมว่าถูกยากปากหมองเพิ่นว่าเนาะค่ะลุงแปงนั่นก็บอกเลขเนาะค่ะ เป็นโค้งสุดท้ายเพิ่นว่า บอกเลข กับเสี่ยว เสี่ยวก็เลยตอบกลับมาว่าสิซื้ออยู่ค่ะ ค่ะ ความฝันของลุงแปงเพื่อสิให้แนวทางเฮาจังใด เป็นไปเป็นมาแนวใดก็เพื่อว่าเป็นการเสียเวลาเนาะค่ะ เฮาก็ไปติดตามรับชมรับฟังความฝันของลุงแปงพร้อมกันเนาะค่ะ ไปค่ะ ค่ะกับสวัสดีค่ะ คุณลุงค่ะ
ค่ะกับสวัสดีค่ะคุณลุงค่ะ
เออโซดีทุกคนโซมานงวนนี่
ค่ะมื้อนี้ก็ได้มาติดตามเรื่องเล่าวความฝันกับลุงแปงเนาะค่ะ ลุงแปงนี่เป็นโค้งสุดท้ายของเพิ่นเพิ่นฝันเนาะค่ะ เพิ่นสิฝันจังใดกะ ฟังไปน้กันเนาะค่ะฝันจังใดคุณลุง
เออ พันนี่ละควันเธอสองนี่ละนี่พันเธอสอง งวดนี่
ค่ะ
ค่ะ
ร่างพันนี่ละเธอที่สอง
ค่ะ
พันมันขึ้นก่อนนั่น
ค่ะ
พันมาพยายามเซียว พยายามเซียว
ค่ะ
มาพยายามเซียวว่าเซียวไปหาเซียวไปหาเซียวก็เขาไปเฮือนเซียวไปถามมันเซียวว่า โอ้ยเฮาจนแห้งทุกข์แห้งเลยคนละ
อืม
เซียวผีโมโหซื้อกันไหนจะไปเซียวกัน
แต่ว่าเสี่ยวนั้นเป็นผี
ผีตัวโมโหเขาแล้วโมโหซื้อกันนั่นได้เลย
อ๋อค่ะ
ค่ะค่ะ
เซียวผีเนี่ยว่าพอไปหาเซียวบัดนี้ผัวมันก็อยู่กลุ่มอยู่แค่เมียมันยืนอยู่นี่
ค่ะ
เฮาทุกข์แห้งได้เดือนนี้คนว่า ทุกข์จังได๋คือทุกข์แห้งแท้แห้งตัวหน้าเฮาผัวเฮาก็ขายหมดเพิ่นว่า
อืม ค่ะ
เสี่ยวผู้หญิง
ผู้หญิงว่าผัวก็บักหาแอวยาวขายหมดเพิ่นว่า
อ๋อ
ดูก็ทุกข์ยากที่ล่ะเพิ่นว่า เออก็ทุกข์ยากดีนะเฮาก็สิบอกเลขบัดนี้ว่า
ค่ะ
ให้โตเด้อว่า คนบอกเลขผีบัดผีก็บอกเลขคนคือ
ค่ะอ๋อ
อ๋อ
กันนะ
ค่ะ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 
คนบอกเลขผี
บาดนี้บอกว่านี่โค้งสุดท้ายแล้วเขาจะบอกโตว่าเฮาว่า
คุณลุงว่าเป็นของสุดท้ายของลุงแม่นบ่
เออโค้งสุดท้ายเพราะว่างวดนี่เพราะว่ามีเท่านี้
ค่ะ
แต่ว่าเฮาว่าได้ต้นว่าให้พ่อให้หมู่ได้กินได้ใส่หมู่ทุกข์
ค่ะ
อืม ค่ะ
ทุกข์แล้วเฮาจนแห้งในหน้าเฮาก็บ่มี
ค่ะ
ผัวเฮาขายหมดพุ่นว่า
ค่ะ
เฮาเลยให้เลขโตว่า305ตัวเดียวเลยแล้วว่าบ่ต้องถามอีกเด้อว่าโค้งสุดท้ายได้นี่เลยบอกมันนะ
อื ม โอ้
ค่ะ
บาด
แปลว่าลุงแปงเรา เอาเลขนี่ไปให้ผี
เออ
ค่ะ
เป็นโค้งสุดท้ายของเพิ่น
โค้งสุดท้ายผีทุกข์
ผีทุกข์
เที่ยวทุกข์
ค่ะ
บาดเลยบาดเที่ยวตอบมาบาด ผู้หญิงนั่นล่ะ
ค่ะ
อู้คะแนนเขาเคยซื้อแล้วจะ500 บาท
เพิ่นว่า
เออมันก็จะให้เลขมาคือกัน500ตัวฮะ
ให้เลขกลับมาเลย
นั่นเลยครับ
500 บาท
ค่ะ
500นี่มันก็ให้มาแน่นี่นะ
ค่ะ
500
มันให้500ก็500เนาะมันจะซื้อแค่
ค่ะ
ค่ะ
500มันก็จะคันเฮาซื้อเฮาก็จะซื้อ0 005มันก็ได้ถึงนะเขาซื้อนั่น
ค่ะ
ค่ะ
นะ
คุณลุงนี้เลขคุณลุงบอกผีตัวใดเกาะ
ค่ะ
305
305
เฮาบอกโค้งสุดท้ายได้บ่ต้องถามอีกเด้อว่า
อืม
ค่ะ
เพราะว่ามัน
305
305
เพราะว่านี่เลขมันให้ตัวว่า
บ้านนี้ของผีตัวใดบ้านนี้
เพิ่นให้เพิ่นสิซื้อ500เพิ่นน่ะเพิ่นซื้ออยู่แล้วจะ 500เพิ่นน่ะมันพอมันถูกเหลือเพิ่นว่า
500 อืม 500เนาะของผีเนาะ
ค่ะ
500มันตอบมาแนวนี้
055กลับอยู่บ่ลุง
บ่มี55ดอกเขาให้แนวนี้
อืม
<laughs> 005
ค่ะ
ไปเขาดอก
แปลว่า
005
305กับ500เนาะ
เออ
เพราะว่าเลขผีบอกมาว่าสิซื้อจัก500เพิ่นว่า
ซื้อจะ 500แล้วเฮาเพิ่นเฮามันถูกเหลือเพิ่นว่า
อืมค่ะ
ถูกก็ซื้อเอาโค้งสุดท้ายบ่ต้องถามอีกเด้อว่า เฮาสิเมื่อได้ว่า
อืม ค่ะ
พากันออกมานะออกมาจากเฮือนมันน่ะ ออกมาปึ๊บ บาดนี่ก็มีน้ำจับมันแอมที่แห้งได้พี่
แอมที่ บ่พอคือ
คือนี่ คือนี่มือนี่
คือมีหมื่น
รอด ออกมา จะมาบ้านมารถจะรถสีใดเลยรถกูก็โมโหรถจะรถแนวใดรถที่เมื่อบ้านก็ได้ ก็เลยว่านะ
ค่ะ
บ้านเลย มันก็ว่ายังได้บาท บ้านเลยหมอสองคนว่า หมอมันยังกลางจะไผกับพี่เฮือนล่ะ
ค่ะ
พอก็ที่เมื่อกันตัวข่อยยังโมโหว่ารถสีใดมันล่ะ ย่างทางหินไปย่างไปย่างไปที่ไปขึ้นทางระดับไปหารถที่มาเฮือน
ค่ะ
เลยหูเมื่อบ่
อืม
แต่ว่าปองหน่อยๆรอดออกได้เฉย
หลอดออกแล้วมันยกขึ้นนะยกขึ้นหลอดมา
ยกน้ำบักจับขึ้น
บานนี้แน่ไปทางหลังเห็นใหญ่บานนี้ มาน้องกลจะมาแต่ไสหมู่
อ๋อ
บานน้ำเจ้าเกี่ยวจนว่าหมดน้ำฉินน้ำยังบาน
อ๋อ
ออกมาบ่ได้บานออกจากน้ำเจ้าบ่ได้ เกี่ยวฉินน้ำยังพันเลยคือก็
บัดนี้คุณลุงไปเอาออกให้บ่
บ่บานนี้เชี่ยวนั่นย่างมาไม่ยิงนั่นมาปลดออกให้
เสี่ยวนั่นก็เป็นผี
ผีเราโมโหซื้อเขาเด้
อืมก็ได้มาปลดออก
มาปลดออกกันจะพากันมา
ก็พากันมา
มาทางหินยางไปหาทางดำนะ
อ๋อ
สุคนนั่นสุคนว่ามันทุกข์แห้งเอ้ยก็บอกมันตัวว่ามันจนแห้งเขาจนแห้ง ให้หน้าก็มันย่างผัวคายเบิดนั่นแหละ
ค่ะ แต่ว่าผัวเพิ่นนั่นยังอยู่นำกันบ่ค่ะ
อยู่นำกันมันก็ยืนอยู่หั่นมันบ่ปากน้ำได้
ผัวเพิ่นนั่น
ก้มน้ำก้มเซยอยู่นะ
กลมเฮ็ดเจ้าก็อยู่
ก้ม
เมียเพิ่นเว้าพื้น
เมียเพิ่นว่าเพิ่นก็ก้มอยู่บ่แนมกันได้ เสี่ยวกับผัวมันนั่นล่ะ
ค่ะ
มันก็ยื่นเว้าเองมันก็ตอบมา
ค่ะ
มันก็ยื่นเว้ากับข่อยนะ
ค่ะ
ว่าเลยว่าโอ้ย มันขายให้ข้างหน้าห้องประตูปานนี้ดอกมาว่า
ค่ะ
อืม
จนแห้งได้มันว่าเขาจนแห้งเขาสิบอกโตอยู่ดอก ให้อยู่ดอกเลขนั่น แต่ว่าคงสุดท้ายโตบ่ต้องทางเฮาอีกได้ว่า
ค่ะ
ค่ะ
เฮาให้ เอา3ตัวไปเลย3ตัว305ไปเลยว่า
ค่ะ
เลยบอกมันเลยนะ
ค่ะ
บอกมันเลยว่าเฮาก็สิซื้ออยู่ดอกจะ500แล้วมันตอบมาคือกันนะ
ค่ะ
มันจะให้มันสิเด็กมันก็สิตอบมา
ก็เป็น 500ของเพิ่นเนาะ
ของเพิ่น500ของข่อยก็305บาท
ค่ะ
นี่นะ
เพราะว่าลุงนี่
โพดสิโพด
ให้เพิ่น
สิโพดผี
สิโพดผี
เออผีก็จะโพดเฮาว่า
ผีก็โพดกลับมาเนาะ
เฮาว่าจักจะโพด โพดกลับมานะคือว่านะ
ค่ะ
อืมค่ะ
ได้เท่านี้ละพันน่ะ
แต่ว่า หมู่นี่เคยฝันเห็นตลอดเด้อเนาะหมู่คนนี้เนาะ
เสี่ยววันนี้ตลอดแต่ว่าป้าโตตลอดมาเลยแต่ว่าบ่เห็นเมียมันตะกี้
เสี่ยว
นี่ไม่เห็นเมียมันทุกข์แห้งมันจนแห้งมัน
ค่ะ
เมื่อเที่ยวนี้ไปฮอดบ้าน
ฮอดเฮือนย่างไปเลยฮอดเฮือน
ไปฮอด บ้านเพิ่นก็เห็นเมียพ่อ
เห็นเมียพอเมียก็ยืนในแขนนี่นะย่างในแขนนะผัวก็ย่างในแขนกลมอยู่หันผัวเมียก็ยืนหันก็ย่างไปนะ
อืม
โอ้คน
แม่นผู้เดียวกันอยู่ว่าลุงกับผู้เพิ่นตำสิจำศีลอยู่เทั้งวัดว่าไปกินตำบักหุ่งอิหยังนั่นนะ
หมอผู้ชายมันบ่ <coughs> มันยิ่งนะมันยิ่งมันคนใหม่หรอกมันยิ่ง
ค่ะ เป็นคนใหม่
คนจ่อยๆแต่
ค่ะ
อ๋อ
ว่าผู้ชายมันคนดำๆในผากสามปลาโตกันล่ะ
บ่เคยนุ่งเสื้อเห็นยาม
ค่ะ
บ่เคย
ใดบ่เห็นนุ่งเสื้อจักเทื่อ
บ่เห็นนุ่งเสื้อหมอนี่แต่ว่าเมียมันเห็นเมียมันงอน ว่าถูกแห้งไม่เฮือนมันเด้ก่อมัน
อ๋อ
งวดที่ลุงเว้าว่าอยู่วัดไปกินตำบักหุ่งกันผู้สาวเก่า
คนที่มาเก่า
เป็นผู้สาวเก่าเด้เนาะ
เป็นผู้สาวเก่าผู้นี้นี่ก็เสี่ยว
เสี่ยวเสี่ยวหมู่
เสี่ยวนี่มาแต่ใดแต่ไรฝันยามใดก็เป็นเสี่ยวกันคุยาม
เออแต่บ่ฮู้ชื่อกัน
บ้านนี้
<laughs>
ลุงนี่ก็ ไปบ้านเห็นเมียเสี่ยว
ไปบ้านมันเลยทีละงอนไปเลย
ไปยามเสี่ยว
มันไปย่างแล้วย่างไปไปเลยแวกไปไปเห็นเสี่ยวบัด
ไปเห็นก็เลยไปบอกเลขเพิ่น
ไปบอกเลยมันว่ามันทุกข์แห้งนะมันบอกมันทุกข์มันอ่อนวอนมันทุกข์แห้งมันทุกข์แห้งอย่างย่างอ่ะ
อืม
มันก็ซื้อเอาที่ละว่า แต่ว่ากูบอกโค้งสุดท้ายมึงต้องทำกูอีกได้วะ
อืมในความฝันนี่สำคัญเนาะ
เออ305ตัวเดียวเลยวะมึงบ่ต้องทำกูอีกเด้อมันว่าโอ้ยกระสันเขาก็จะซื้ออยู่500เมียมันตอบมานะ
305 อืม ค่ะค่ะ
ค่ะ
ทุกคนจะหายกันไปตัวนี้หายไปตัวนี้หายมานะ
อื ม
ค่ะ
ต่างคนต่างให้เลขเนาะ
ต่างคนต่างหายเด็กตัวนั้นเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
อายุลุงหลายปานใดลุง
อายุก็67เนาะอายุ
67
67อย่าง68อยู่บ่ลุง
เอออย่าง68บ่ต้องเจ้าดอกอายุน่ะ
อืม
นี่ซื้อบ่ต้องเอาอายุดอก
หึ
เอากันไว้เพื่อเพิ่นถามลุง
ว่าเพราะว่าตัวนี้มันคันเขาซื้อกันเขาจะซื้อครับเขาจะซื้อ005ก็ได้นะ
005
เออตัว
ค่ะ
เออ
ข้อมูล
บ่หาแต่เขียนลงดอกอายุคุณลุงเพิ่นก็บอกแล้ว
เออ
ถ้า FC คนใดอยากซื้อก็ให้เพิ่นซื้อไป
เออ เพิ่นฮู้อายุอยู่แล้วก็ซื้อก่อน
หกเท่าไหร่ก็อายุ
ค่ะ
67เพิ่ง
67ครึ่งแปลว่า67อย่างเขา
ปีใหม่นี่ปีใหม่ก็68
68 เนาะ ค่ะค่ะ FC ผู้ใดมาก็ให้เพิ่นซื้อเนาะอายุ
เออ
ค่ะ
ลุงแปงแต่ว่าลุงแปงเพิ่นบ่ให้เขียนลง
เออ
บ่ได้อยากซื้อก็ซื้อไปโลดเพิ่นว่า
ค่ะค่ะ ค่ะ
นี่ตัวนี้มันนี่มันเขาหายมาเด็ดคือกันล่ะนี่
ค่ะ อืม
ค่ะ
ตัวเด่นนี่
เรื่องราวความฝันของลุงแตงมีหยังเพิ่มเติมบ่ค่ะ
มันมีแล้วละพันทำนี่ดีละ
ค่ะขอบคุณแนวทางความฝัน
แล้ว พันเสือสองในตัวนี้เลยว่าเคยพันจะเสือ
ค่ะ เป็นโค้งสุดท้ายลูกของลุง
คงสุดท้ายเขาบอกก็ปีก็
ค่ะถือว่าเป็น
เขาคือคงสุดท้ายก็บอกก็เสียวนะ
ค่ะค่ะ
เอาคงสุดท้ายมึงบ่ต้องทางกูอีกเด้อ
ค่ะ
ค่ะ
มึงทุกข์มึงก็ทุกข์มึงก็ทุกข์มึงจะร่วมก็ซื้อเอา
ถือว่า แนวทางของลุงแตงโค้งสุดท้ายเนาะค่ะ
ว่า บอกมันบอกเขากันคุยกันว่าโค้งสุดท้าย
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะลุงค่ะ
ค่ะ
โชคดี
ค่ะคลิปนี้ก็มาสรุปตัวเลขของลุงแปงเนาะค่ะ ค่ะลุงแปงนี่เพิ่นฝันค่ะฝันว่าได้ไปหาหมู่เนาะค่ะหมู่เพิ่นนั่นก็เป็นผีเพิ่นว่าเนาะค่ะหมู่ก็จมให้ฟังว่าทุกข์ยากปากหมองแห้งเพิ่นว่าเนาะค่ะแต่ว่าลุงแปงนี่ก็บอกว่าสิบอกเลขหมู่เนาะค่ะ ก็ บอกเลข305ซื้อเอาเด้อเพิ่นว่าเพิ่นบอกหมู่เพิ่นเพิ่นว่าเนาะค่ะค่ะหมู่เพิ่นก็ตอบกลับมาว่าสิซื้ออยู่จัก500เพิ่นว่าเนาะค่ะ ค่ะตัวเลขเพิ่นก็305 500ค่ะวันที่1 ธันวาคมพ.ศ. 2567ก็ให้ท่านผู้ชมเอาไปเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลโชคโชคมันมันนำดำด้วยๆเฮ่งๆปังๆไปกับความฝันของลุงแปงเนาะค่ะค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่พลาดแนวทางความฝันแนวทางตัวเลขให้ท่านผู้ชมทางบ้านของเฮาได้รับชมรับฟังเนาะค่ะ ถ้าผู้ใดยังบ่ทันกดติดตามเจคำก็ขอฝากช่องเจคำสามตัวเต็งนำในเด้อค่ะค่ะมีแนวทางความฝันแนวทางตัวเลขเด็ดๆอยู่หมองใดเจคำสามตัวเต็งก็จะไปหามาให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังต่อไปเนาะค่ะค่ะสำหรับคลิปนี้เจคำสามตัวเต็งขอจบไปเพียงเท่านี้เนาะค่ะค่ะคลิปหน้าพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ